ในวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายวิธีการป้อน BOM ค่ะ BOM เป็นเมนูสำหรับลงทะเบียนวัสดุและปริมาณการใช้ที่ถูกใช้เมื่อผลิตสินค้ากึ่งสำเร็จรูปหรือสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ถ้ามีการสร้าง BOM แล้ว เราสามารถสร้างสลิปการผลิตเพื่อคำนวณและลดปริมาณวัตถุดิบโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยให้วางแผนใบสั่งงาน โดยการคำนวณปริมาณของวัตถุดิบที่ต้องการตามปริมาณการผลิตของสินค้าได้ค่ะ การลงทะเบียน BOM เราจะมาที่สินค้าคงคลังหนึ่ง แถบการผลิต คลิก BOM ตรงนี้ค่ะ ในเมนูนี้สามารถป้อน BOM เกี่ยวกับสินค้าสำเร็จรูป และสินค้ากึ่งสำเร็จรูปได้ค่ะ เรามาลองสร้าง BOM สำหรับสินค้าสำเร็จรูปกันค่ะ คลิกที่รหัสสินค้าในแถบสินค้าสำเร็จรูป ตัวอย่างเช่น กิมจิผักกาดขาวนะคะ ปริมาณการผลิตเราเลือกเป็น หนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลกรัมค่ะ จากนั้นวัตถุดิบที่ต้องใส่เข้าไปในกิมจิหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลกรัม ให้ดับเบิลคลิกในช่องรหัสสินค้า และกดปุ่มค้นหา รายการสินค้าที่ลงทะเบียนจากเมนูสินค้าก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ เลือกวัตถุดิบที่จำเป็นในการผลิตสินค้าดังกล่าว จากนั้นกดปิดค่ะ และในช่องจำนวน ให้ป้อนจำนวนที่ต้องการสำหรับแต่ละวัตถุดิบค่ะ ซึ่งสามารถป้อนจุดทศนิยมได้ค่ะเมื่อกำหนด BOM เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มบันทึกที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ และถ้าหากคลิกปุ่มสีเทา ที่เป็นปุ่มดูทางด้านขวา เลือกขั้นตอนกระบวนการตรงนี้ ก็จะแสดงปริมาณที่ใช้ของวัสดุกึ่งสำเร็จรูปและวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ถ้าหากป้อนจำนวนการผลิต เป็น หนึ่งร้อย แล้วกดคำว่าใช้ ปริมาณที่ต้องการของวัตถุดิบจะถูกคำนวณและแสดงตามปริมาณการผลิตของสินค้าค่ะ ถ้าหากจัดการสินค้าสำเร็จรูปและสินค้ากึ่งสำเร็จรูปนอกเหนือจากกระบวนการนี้ สามารถกำหนดวัตถุดิบที่จำเป็นในการผลิตสินค้ากึ่งสำเร็จรูปแต่ละรายการจากแถบสินค้ากึ่งสำเร็จรูปได้ค่ะ